เชื่อมโยงระหว่างภาคนี้กับภาคภาคแรกนะฮะก็จริงๆเริ่มต้นจากตัวละครที่เอ่อยังคงได้รับผลกระทบโดยตรงจากภาคแรกอยู่ก็คือก็คือน้อยนั่นเอง ซึ่งในภาคเนี้ยเขาก็เติบโตขึ้นแล้วก็เหมือนมีครอบครัวใหม่ แต่ว่าเชื้อนั้นยังคงอยู่ในร่างกายนั่นก็เลยเป็นต้นเหตุของของสิ่งที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดในภาคนี้ครับ
ค่ะ ค่ะอ่ะพี่น้อยเป็นผู้เชื่อมโยงระหว่างมิติแรกกับมิติสองด้วยการมีลูกเนาะพี่น้อย เป็นยังไงบ้างคะพอพอมาเป็นภาคสองแล้ว
ก็มันเอ่อจากภาคแรกก็เป็น character ที่เศร้ามากและเหนื่อยมาก แต่พอภาคสองก็ยิ่งยิ่งยิ่งแบกทุกข์เข้าไปใหญ่อะฮะแต่ในสุดท้ายก็ต้องป้องกันลูกสาวน้อยสองคนนี้อะฮะเวอร์ชันตอนเด็กและเวอร์ชันตอนเป็นผู้ใหญ่นะฮะ
อ่า อ่า
<laughs> ก็เลยฮะก็เลย
ใคร ชี้ใครนะ
อ่ะเวอร์
โอ้โทษทีโทษทีไม่ใช่ไม่ใช่คนนี้คนนี้กับคนนู้น
เนี่ยคนนี้กับ
<laughs>
เสื้อแดงคนนี้กับคน
คนนู้น
เออ
นู้นนะ
อ่าเอาเวอร์ชันตอนเด็กเป็นยังไงบ้าง
พูดเลยพูดเลย
สนุกไหมฮะ
สนุกค่ะ
อ่า
แล้วก็เอ่อเป็นแมตช์แรกๆด้วยค่ะ
อืมของหนูมี moment การถอดหัวใดๆเกิดขึ้นในภาพยนตร์ไหมคะ
เอ่อ
มีตอนนอนสะพานโค้งไง
อ๋อ
<laughs>
มีมีค่ะ
อ่า
พี่นิ้ง train ดีไหมคะ
ไม่หนูไม่ได้ train เขาทำด้วยตัวเขาเอง
<laughs>
เขาเขาแสดงด้วยตัวเขาเองเลยเขาเก่งเขาเก่ง
เออ อ่า
น้องน้อง training ใช่ไหมน้อง training
อ่า
ใช่น้องเทนนิง
อืม
ไหนแห่แห่พี่พี่ดูดิแห่หนึ่งสองสาม
เออเอออ่ะแต่ด้วยความที่สองตัวละครต้องลิงก์กันเนาะเพราะว่าเป็นตอนเด็กตอนโตอันนี้เป็นไงบ้างได้ดูผลงานน้องหรืออะไรไงไหม
เก่งมาก อ๋อไม่เลยค่ะแต่ว่าอยู่ในกองเนี่ยพวกเราพวกเราเล่นด้วยกันบ่อยขออภัยเสียงหนูแย่มากจริงวันเนี้ย
ได้เลยอยู่แล้ว
หนูขอโทษมันเพิ่งเป็นเองเมื่อตอนบ่าย
เออ
ใช่เราเราเล่นด้วยกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยว่าแบบเราจะแห้อย่างนี้นะอะไรเงี้ยแล้วเราก็คุยเล่นกันปกติค่ะ
อืมก็ไม่ได้ยากมากมาย
ไม่ยากเลยค่ะสำหรับหนูแต่ว่าน้องเสื้อแดงอาจจะมีตอนแรกที่เขารู้สึกว่าแบบอาจจะยังไม่กล้าทำบ้างอะไรเงี้ยแต่พอทำแล้วทำไปเรื่อยก็ธรรมชาติว่าชิลว่า
อืม ค่ะ เออนะคะ
เจเจสองเวอร์ชันบ้างค่ะเป็นยังไงบ้างครับคู่
ครับ
เจเจเด็กก่อนหล่อมาก
นี้ น้องมีปูน้องมีปู เออ
ครับผม
เอ่อก็
เหมือนแฝดพี่แฝดน้องเลยนะ
อ๋อ
ก็แสบหัวครับผม
แสบหัวเพราะว่าเพราะว่าผมกับน้องหมีภูอะครับต้องย้อมผมแล้วก็ย้อมคิ้วย้อมคิ้วด้วยปะ
ใช่ ยอม ก็คือแบบกัด
ก็
ผมกัดประมาณสองสามรอบ แต่พี่พี่เจน่าจะหนัก
ใช่ คือแต่ว่าคือน้องหมีภูเนี่ยนี่เป็นครั้งแรกเลยที่น้องเขากัดสีผมในชีวิตเขาอะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็คือตอนตอนที่เจอกันในกองก็แบบโอ้
ใช่
จะกัดอีกไหมคะจะกัดอีกไหมคะ
หล่อหล่อ
อืมไม่เลือกได้ไม่ดีกว่า
เจเจการแสดงน้องเป็นยังไงบ้างคะสำหรับเวอร์ชันนี้
โอ้เออจริงๆแล้วในเรื่องอ่ะไม่ได้เจอเลยครับ แต่ว่าจากที่เห็นในใน trailer เมื่อกี้ก็แบบน้องน้องเล่นดีแล้วผมว่าน้องน่าจะเป็น น้องคนหนึ่งที่น่าจะมีอนาคตในวงการที่ดีเลยอะไรเงี้ยเดี๋ยวต้องรอดู
ว้าว
เออพี่เจเจปูทาง
ดู
เกิดมาเพื่อทำไมนะเกิดมาเพื่อทำไม
แล้ว
ใช่พี่เจครับผม
เออ
<laughs> น้องน้องอยู่ White Fox ครับตอนนี้ใช่ครับ
ค่ะ
ใครพี่เจเหรอ
อืม
อะไรนะครับ
ใครเจ
อะไรนะ
อยู่ไว้ฟอก
อยู่ White Fox White Fox
อ่ะ <laughs>
อ่ะพี่เอมบ้างค่ะพี่เอมทางด้านหลังจ้ะ
ครับผม
อ่ะยังไงคะเรื่องภาคนี้
ก็เป็นเล่นเป็นพี่ชายของเจเจครับเป็นพี่ชายบุญธรรมของเจเจ
อืม
เราก็เราก็เป็นห่วงน้องเพราะว่าน้องเราก็ไม่ได้เหมือนชาวบ้านเขาขนาดนั้นนะแล้วเราก็ต้องแบบดูแล
อ่า
protect น้องแล้วแต่ว่าคือตัวละครผมจะถูกส่งไปเรียนเมืองนอกประมาณสิบกว่าปีมันทำให้เราไม่เจอน้องมาหนึ่งช่วงชีวิตแล้วเราก็กลับมามันก็จะต้องเจอเรื่องอะไรแปลกๆอีกเยอะฮะในเรื่อง
อ่าก็เป็นพี่ชายปกป้องน้องเนาะ
ใช่จ้ะ
อ่าอ่ะพี่ปีเตอร์ค่ะก็ต้องปกป้องลูกเหมือนกันยังไงคะบทบาทของพี่ปีเตอร์เห็นว่าต้องไฟกันกับทางนี้กับทางคุณนิ้ง
ครับว่า เรียกว่าไฟก็ได้นะ <laughs> ได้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 
ไปตั้งแต่ในเวิร์กช็อปเลยพี่ปีเตอร์สนุกมาก
อ่า อ่า
สนุกครับสนุกครับก็เป็นเป็นการทำงานแบบใหม่ๆกับกับคนรุ่นใหม่แหละครับก็สนุกมากสนุกมาก
อืมอืมอืม
อ่ะพี่ดี้ค่ะ
ครับ
ฝากเลยค่ะ
ครับ
จะได้รับชมอะไรไงเมื่อไหร่บ้างคะวันนี้เป็นรอบ premiere แล้ว ฉายจริงๆวันไหน
ฝากเลยค่ะกัน
ฝากนะฮะ
ใช่ค่ะ
โอเคก็ ก็วันนี้ก็รอบ premiere แล้วก็อีกไม่กี่วัน สามสิบ มีนาก็แสงกระสือสองก็จะเข้าทุกโรงทั่วประเทศนะครับก็ ฝากด้วยแล้วกันครับ
ฝากด้วยครับ
อ่า
ค่ะ เราเบอร์ค่ะ
ปรบมือถ่ายภาพด้วยค่ะ พี่นิ้งจ๋าเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กันตรงนี้นะ กรุบกริบเบาๆสัมภาษณ์กรุบกริบเบาๆ